นี่มันภพชาติใดกันหรือ ข้ามาอยู่ในร่างใครอีกแล้วเนี่ย เมืองลับแลนี้ช่างสวยงามนัก
เฮ้ยแกดู
เฮ้ยอะไร โอ้โหหยดย้อย
โอ้โห
แกว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าลองถามเขาดูไหม
Hey yo what's up girl มีอะไรช่วยหรือเปล่าจ๊ะคนสวย
วาจาพวกเจ้าช่างพิกลพิการประเดี๋ยวเจ้าจักโดนดี
พูดภาษาอะไรว่าแปลกๆว่าเฮ้ย
เออนั่นดีพูดอะไรวะ
น่าสงสัยน่าสงสัย
ไม่เข้าใจเลยอะ
งงสุดๆ
พี่หมื่นมาช่วยน้องที
เออเก่ง
อย่ามาสู่รู้
โอ้
อย่ามาระรานข้า
ย สวยแล้วก็ยังเก่งอีกต่างหากปะโถ
ทั้งแมป
ชดใช้กรรมของเจ้าซะ
โอ้ดู <laughs> สบายนั่นสิ